อืม
เอื้อยหน่อยเธอ สบายดีป่ะลูก
สบายดีพี่น้องว่าจะกูทุกคนเนาะ สบายดีตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยเขาเอีย กำลังจะกินมะม่วงพี่น้องเอ้ย
หาเกิดอีกแล้วพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เพียงแพงเบิดสุขุสุคนเด้อ เบิดสมองสมบอนเอาประชันกันบังดูกันนกบ่าวฝั่งลาว
จับมีดมาอีกไป
ไปสิว่าเป็นกว่ากัน กะกี่กะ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 จีจามจีจามบ่สิ บอกเลขได้ไหมเอียง อ้าวไปต่อกินมังม่วงมานี่ฮะอ่า อืม อืม อยากกินมังม่วง ปล่อยออกมาแล้วบ่ไปได้มื้อนี้นะ
ไปค่ะเดียวแหละก็มา
แต่เก่าเนาะ บ่ได้อยู่เฮือน
เก่าไปเบิดมื้อ คันปล่อยนี่ คันปล่อยนี่มันสิไปแต่ยามมื้อเช้าพู้ ค่ำผมจังมายามมื้อแลงพู้สี่โมงพู้สามโมงสี่โมงแลง จักไปทางใด มื้อนี้บ่ไปมาวนเวียนวนเวียนอยู่ในเรือน
เมื่ออยากไปเลย อยากถือมันกระทุนเขาว่าจัก
อืม
แม่นบ่เยอะ
มันจำเฮือนมันได้แล้วพี่น้องเอ้ย
มันจืด
คิดว่าสิบินเมื่อโนนหังบ่เมื่อเว้ย
เมื่อก็ยันบ่วิทย์เชโนดอก แล้วมีอีกอันไป
มันซ้ำมือสิล่ะระวัง อืม เอ้าหมอนี่กับนก
โอ้ย
ตื่นนกนี่ หึ บ่ถือกันติกับนกนะ <laughs> เอียง ซับเอื้อยติเอียงเบียนหน้าเบียนหลังเนี่ย <coughs> ยั่วๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยั่วน้ำลายอีกแล้วไปได้พี่น้องเอ้ย ยั่วๆยั่วๆพี่น้องแซ่บหมดจอหมดจอมาต้วย ปลาแดกนำกันพี่น้องเนาะ ต้วยแจ่วปลาแดกเนาะคุยตุ้ย หล่น อืมน้ำลายแตกเลย หลายคู่หลายคนกันดิ
ที่กินอะไรบ่ได้เล่านะ
อืม อืม ลงมือ
กินส้มหมากม่วงนำกันเด้อป่าลุง
แต่ก็โต๊ะต่ำได้เหมือน เอียงมานั่งแนมอยู่โอ้ย หมอนี่ยากนำบ่เนาะเอียงเนาะ
อะ อยากกิน กินได้ไหม เด้อพี่น้องเด้อกินส้มนำกันบ่ได้ไปทางใดอยู่เฮือน
อืม
สามคน <laughs> ว่าจะไปหากินบ่ได้ไปครับมีราคางไปเขาเจ้าบ่พาไป
อืม
มันบ่แม่นบ้านเฮาเฮายังบ่ฮู้ถิ่นนะ
พระเจ้าบอกว่าไปฮะกลับไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> มันบ่จักแหล่งรวมศูนย์อาหารอยู่ในไสโอ้ยนี่บ่อนเดียวนี่หน้าโรงงานน้ำตาลนี่เนาะศูนย์รวมอาหารน่ะ
อาหารสำเร็จแต่ว่านะ
แต่ว่าเออแต่ว่าไปข้างหน้านะไปบ่อนอาหารสดน่ะยังบ่เห็นกินส้มมะม่วง <coughs> ชมวิวรถไปนำพี่น้องเอ้ย
ก็จะว่าเออใหญ่
รถ รถรถแล่นกลางทางแต่คันงามๆ
นั่งมึงรถแล่นนี่แหละ
อืม
รถงามบ่งาม
หากมันแล่นไวเบิ่งนำบ่ทันดอก
ทางตรง
ทางตรงแล้วเขาแล่นไวเนาะ
ทางตรงแล้วก็ทางมันดียังกันมันอ่อน
อืม
ว่ามา
มากับสางมันมันบ่มีแนวกินเนาะ
มาหาเขียครับแก้ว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 อยากกินข้าวบ่
นี่ครับ
ปลาแดกอันนี้เลยปลาแดกปลาคอ
ไปเห็ด
ปลาคอเอาไป มาปลาแดกใหญ่เด้ ตัวใหญ่มันก็กินเบิดเลยมันเหลือแต่ตัวน้อยๆบัด
เขาใส่ห้ามลายแบบนี้ครับ
ที่เก็บแกะ
อืม
จังไรเห็ดปลาใหญ่เขาใส่ขี้เกียจให้ ทุกที่เลย ขออภัยพี่น้องเลย แซ่บอะไรดอน
แบบ
มุมไปเลยครับ
กินให้เบิดเด้อ
ฮะ
มุมไปดูมุมเบิดฮะ
เออ
หมอในวังเขา
สวดปาก มะม่วงโลหนึ่ง มะม่วงโลหนึ่งกินกันสามคน พ่อแม่ลูก
โลหนึ่งกับสามหน่วยสองหน่วยไหม มะม่วงสองหน่วยโลหนึ่งเขาตกใจเขาก็เลยให้เติมไปสักหน่วยหนึ่ง <laughs> หน่วยน้อย ตาสั่งยังฉบับว่าพี่ลึกเป็นมะม่วงสองหน่วยโลหนึ่ง นั่นแหละ
รถคันนี้ตึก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 มาน่ะ
ความว่า
มึงว่าเพียงได้ยินแต่เสียงตุ๊ ยังไม่เพลงพี่สัง
ใส่เครื่องเสียงในตู้อย่างนี้เนาะ ไม่ใช่รถ
อืม
อ่าอ่า อืม น่าจะกินไปประกวดมากวดมา
อืม
หนูอยาก อยาก
ไก่เฮานี่ บัดไข่แล้วมันสิไข่พร้อมกัน
เนี่ยไข่มันไข่ไข่ไข่
สิไข่ซ้อนกันนึกกระทึกอยู่
ถึงห้างมันแถวคำหัวค่ะ
พอแล้วมั้ย
เป็นยาเข้าประเทศ
เมื่อยไปแล้วเมื่อยย่าง
ไปนอนเฝ้ากอก <laughs>
โอ้ย ฟังเว้านี่มันเอาตัวบ่รอดเนาะเอียงเนาะ
ไป
ไปข้างนอกนี่หิวหิวแล้วก็กลับมา หากินบ่ได้ <laughs> หากินบ่กุ้มปาก นกเลี้ยง เคยกินแต่นำคน
ลงเขาตัวหนึ่งได้มันยังไปเลย
อืม
ไปประมาณสองมือกลับมาหิวจอย ไปอีกรอบสองบอก ไปเลยบาด มือคำมากลับมาอีก ข้าวคู่มือบ่ให้มันมาเลย
อันนี้ก็ เอาปล่อยมันน่ะ มันอยากไปแล้วก็ไปพี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้บังคับมัน มันไปแล้วมันไปดี
มันกลับมาหาคือเรา
อืม อืม โอ้ยรถใหญ่ ไอ้ว่ามันยืดคอเบิ่งมันเห็นรถใหญ่ <coughs> ไปแล้วไปดี ไปดีก็ดีใจนำเด้อเอียงเด้อ ไปบ่ดีก็ส้มซ่านก็มาหาคือเก่า เอาไปอย่างมันไปดอกมันอยู่แบบนี้แล้วไปกับมันไปหาเล่นหาหัวมัน พอเวลาก็กลับมาคือเก่า
บ่ได้ไปทางใด ลาพี่น้อง
ลาว่าจากพี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยป่าลุง
กินกระหม่องกับอิงอยู่กระหม่องแล้วเนาะ
ฝากป้าลุงไปกดติดตามช่องน้องลัดดาวัล มาถึงแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ค่ะไปแล้วสวัสดี
สบายดีป่าลุง